ครับสวัสดีครับนี่เจอกันใช่ไหมครับวันนี้นำสารโปรเจกต์ซ่อม แอร์บ้าน SAMSUNG นะ หมื่นแปด BTU นะครับมีปัญหาเปิดติดไม่เย็นนะครับ ติดพัดลมคอยเย็นทำงานคอยร้อนทำงาน ก่อนหน้านี้น่าจะเคยเปลี่ยนคอยเย็นมานะ SAMSUNG นะครับเปิดพัดลมหมุนนะครับ เสียงคอมทำงาน ไม่ขึ้นน้ำแข็งไม่มีอะไรเลย แต่กระแสแอมดูทีนะครับ ดูด้านในนะครับด้านในเป็นลูกผสมไปแล้วนะครับ อันนี้จะมาล้างนะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนคอยนะครับ โอเลโน น่าจะรั่วนะ พัดลมหมุน ไม่ขึ้น ขึ้นว่าสี่หรือคอมอะไรเนี่ย ล้างแอร์นะเดี๋ยว ใช้ สิบแอมป์จับกระแสดูนะครับ ข้างยี่สิบแอมป์นะครับ เดี๋ยวจะคล้องได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว จับกระแสอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด นะครับ น้ำยาน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ ไม่มีท่อความเย็นอะไรไม่มีเลยนะครับ สองหุนสี่หุนไม่มี ถุงหุ้มยาง นี่น่าจะหมดอายุนะฮะโดนกระรอก แทะหรือว่าหนูแทะ โอเครุ่นนี้เป็นคอยอลูมิเนียมนะ ถ้าช่างแมวดำก็เดาก็แผงเนี่ยฮะ จะรั่วด้านล่างนะฮะอลูมิเนียมรุ่นนี้ นานแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วมั้ง น่าจะแปดปีหรือเก้าปีถึงสิบปีนะรุ่นนี้ โอเคก็เดี๋ยว เสนอราคาเพื่อนช่างเราอีกทีนะเพื่อนบ้าน ก็ ก่อนล้างแอร์ก็พยายาม เปิด test ก่อนนะครับว่าแอร์บ้านลูกค้ายังเย็นอยู่ไหมนะครับก่อนล้าง นี่เป็นเพื่อนช่างนะครับเพื่อนช่าง ก็เดี๋ยวเสนอราคาลูกค้าอีกทีนะครับ ครับเป็น R ยี่สิบสอง ครับ R ยี่สิบสอง ก็คือทำงานขอให้มาล้างก็ล้างอย่างเดียวนะครับ ล้างก่อน